ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีภารกิจ ไปงานบวช
มีภารกิจไปกู้เจ้าลนซ่าครับ
<laughs> ไปงานบวชต่อแต้มครับ ก็ ไปกัน3 คนนะพี่บอยกับสาวน้อย แล้วก็ผม
มีภารกิจไปกู้ ช้างน้อยครับ ช้างน้อยที่บ้านต่อแต้มครับ
อนุโมทนาบุญ กับน้องด้วยครับ กับพระแต้มโอ้ โกนนะ
ยังเป็นนาคอยู่
อ๋อ
นาคแต้มนาคแต้ม
นาคแต้มเหรอ
ครับ
โอ้ ไม่ไปไม่ได้ครับเดี๋ยวช็อกตาย <laughs> อยู่ด้วยกันก็ อย่างนี้แหละครับ รักกันเข้าไว้ มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน นี่ เดินทางใกล้ถึงบ้านต่อแต้มแล้ว น้อยมากเลย เอ้ยวันนี้รถเยอะมากเลยตลาดแต่ ตลาดตรงนี้เต็มเลยอ่ะ เนาะ
ครับ
ตลาดใหญ่มากเลย
มันจะมีงานด้วยนี่
เนาะนี่งานเทศกาลแน่นอนเลย
เทศกาลอะไร
โอ้
อ๋อ งานศาลเจ้า
ใช่ไหม
ช่วงเกี่ยวข้าวพอดีเลย เดี๋ยวก็มีลิเกมีกันตรึมมีอะไรนี่ข้างในอ่ะ
แต้มบอกว่าไม่ได้บอกใครครับ
นี่เราเข้าเส้นนี้วะ
ครับถึงบ้านต่อแต้มนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูสิ มีใครอยู่ข้างในบ้าง ตอนนี้เป็นอะไรนะ
เป็นนาค
เป็นนาควะ
ครับ
ไม่ใช่เขากำลังไอ้ ไม่จุกุก
กำลังโหเหโหเห
ไม่จุกุก เฮ้ย ไม่มีการเคลื่อนไหวเราปิดไหม ไปดูสิ
ไปดูซิใครมา
ไปดูสิ ใครมา
ใคร
ดีครับ วันนี้ครับ ยังเงียบอยู่เลย
เขากำลังเรียกขวัญอยู่ข้าวหอมมันงอแงก็เลยพาออกมา
วะ
ใช่เดี๋ยวข้างในบ้านหลังนู้น
อ๋อทำอยู่ข้างใน
จ้า
เราไม่ต้องเข้าไปหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย <laughs>
นั่งเลย
โอ้พี่ตรงนู้น
เอ๊ะตามมุมดิ
มันร้อนแต่นู่นตรงนู้น
แขกผู้มีเกียรติ แขกผู้มีเกียรติโต๊ะนาเลยเหรอ
นั่งรออะไรนะหน้าก่อน เดี๋ยวหน้าก็ มาแล้ว <laughs> โอ้ร้อน อะไรไลฟ์สดเหรอ
ในสุด
มาอย่างเท่ ยังไม่เสร็จ พามาบุกครับ มาบุกงานเลย
ปล้นเลย
โอ้ เรามาถึงงานไม่รอช้าครับ เขาเสร็จกี่โมง เดี๋ยวรอ ทิศออกมาก่อน <laughs> โอ้ยัง รอเนนมาเรา
ฮะ
มีไปช้างดิ
ไม่ใช่ มีผ้าขาวม้าไหมไอ้มีผ้าขนหนูไหม
ทำอะไร
เอามาลองดึงดูก่อนมันเกาะดีไหม
อะไร
มาลองดึงนี่ดูก่อนแล้วก็เกาะดูเลย อย่า
มีแบงค์พันด้วย
อย่า
เออ
อิสน้องเออ
อจ้าบอกว่ากินได้
กินได้วันนี้กินได้
แต่ว่า ขออย่างเดียวคือไปพูดตามพระให้ถูกตอนตี 5ก็พอ
นั่นแหละ
อย่าเมาเกินเดี๋ยวพูดผิด
เอาตี 5เลยป่ะ
เอาเบียร์นี่ไหม เบียร์
<laughs> ยาวเมนะ
ปาล์ม
ก็อนุโมทนาครับกับ
เออ
ต่อแต้มนะครับนาค
นางในเกรียนนะ
นาคเกรียนใช่
นางในเกรียน
นาคนี่ต้องโดนก่อนนะ นาคต้องโดนก่อนแล้วค่อยอันนี้ทีหลัง
นาคนี่ต้อง7 โมง7 โมง7 โมง
มันเป็นเชื่อตรงนี้เชื่อเรามาสิ
นี่คนเริ่มเยอะไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะ ช่วงนี้โควิดนะครับ
งานนี้สู้ไม่ถอยครับ
ก็
นี่
ฮะ
สู้ไม่ถอย
<laughs> เราเปิดเบียร์ให้
เจ็บมาพ่อแต่น้องมีจ่าแม่นะ
บามาถอยเต้บะ
<laughs> กินงี้แหละง่ายเนาะง่ายๆ แบบไม่ต้องจัด เยอะ เอาแบบสบายๆ วันที่เคยผ่านมา เราอยู่ด้วยกัน เอากินไม่ได้ให้มาจะก้อย
เนี่ย
เอ อ วันนี้เราก็ มานั่งรอก่อนนะครับ ยังไม่เอาจริงครับ ยังไม่ก้าวร้าวนะตอนนี้ยังสงบเสงี่ยมอยู่ <laughs>
อนุโมทนาบุญ
ต้องเอาไปแช่แล้ว เปิดใส่เลยใครอยากกินก็เอาไป เอาจริง เราเอามาวางเงี้ย ไม่หมดหรอก <laughs> ทำไมกันหมดเดี๋ยวนี้แหละ ใส่ใจเลย เหมือนบ้านเราเลยไม่ใช่
อะไรก็ผมอะพี่
เราแบกแล้วเราแบก
ไม่เคยทำเองเลยพี่
<laughs>
มันสะเทือนเลย
ไปแล้วไปแล้วโอ้
บัง
ฮะ
ดู
ฮะ
ดะบังลังเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว แหม
โยนะมาโยนี่กันเนี่ย
แม่สวัสดีครับ
ฮะ ซีกล่ะ
ไปกับตุเก
ตกลงสเก้ไปไหนไปทำล็อกกี้เดี๋ยวมา ล็อกกี้ไป เยอะตรองเลย เยอะตรอง
เอ๊ะเยอะตรังนะ
เอ๊ะเยอะไปอ่ะตรองนะ
ตรัง เอาวิเมียนดิ
ยายรอปุ๊บนี่เลย
พูดถึงน้ำตาไหลเลย
เจอเลย
เออเรื่องเลยอ่ะ
เตียงกัน
นี่ถ่ายคลิปมันตัวเองเยอะ
ไม่โดนหรอก ผมถ่ายแวบๆ นี่ครับ
ทำไมมันอร่อยแต่วะ
ญาติพี่น้อง เนาะ ผมเอาไปแช่อยู่3 ขวดเนี่ย
จัด งานนี้ครับ จัดหนักจัดเต็มครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทุกคน สวัสดีครับ <laughs>